ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้การตีเจ้าทะเลครั้งแรกของผมไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ยอยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจังงั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate สิบเอ็ด เท่านั้นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วยและก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเปิดคลิปมาตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาอยู่ที่โลกสองเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการซื้อที่หาเจ้าทะเลเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนตอนนี้เจ้าทะเลมันยังไม่เกิดงั้นผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่ามาดูกันเลยทุกคนว่าผมจะได้ทำการสู้กับใครแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนผมจะได้ทำการสู้กับโจรสลัดสัตว์ร้ายโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมชื่อมันเท่จังวะเนี่ยมาเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมหน้าตาเจ้าพวกนี้มันน่ากลัวจังวะทุกคนดูดิโอ้โหมีเขาด้วยวะทุกคนมาเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการลากเจ้าพวกนี้มารวมกันเพื่อทำการจัดการในครั้งเดียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนเจ้าพวกนี้มันจะไม่มีฮาคินะทุกคนเฮ้ยงั้นอาดัมมันก็ฟาร์มแบบชิวๆเลยก็ว่าได้ดิมาเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายและผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบชิวๆไปเลยก็ว่าได้มันก็ฟาร์มง่ายเกินเจ้าพวกโจรสลัดพวกนี้มันไม่มีฮาคิส่วนผมน่ะมันทำไมไม่มีความรักดีๆกับเขาบ้างเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิมและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลยผมก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆก็ได้ทำการมาฆ่าผมซะงั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะเถื่อนไปไหนเนี่ยโลกสองโอ้โหมันก็เถื่อนเกินโลกสองเนี่ยทำไมมันเถื่อนจังวะทุกคนมองไปทางไหนก็เจอแต่คนสู้กันผมละคิดถึงโลกหนึ่งชะมัดเลยคิดถึงโลกหนึ่งและก็คิดถึงเธอด้วยตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลยผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงจนตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่เก้าเวลเท่านั้นผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มแล้วนะทุกคนไว้เจอกันเลยที่ฟาร์มใหม่หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสามร้อย เป็นที่เรียบร้อยผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนและทันใดนั้นเจ้าทะเลมันก็ดันเกิดหรือว่าเจ้าไส้เดือนทะเลเฮ้ยผมจะได้ทำการตีเจ้าไส้เดือนทะเลและและผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางไปสุ่มผลก่อนที่จะทำการเดินทางไปตีเจ้าไส้เดือนทะเลเผื่อว่าวันนี้อาดัมมันจะมากับดวงแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนและผมก็ได้ทำการสุ่มผลแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ผมได้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเกลื อ หลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปตีเจ้าไส้เดือนทะเลต่อกันเลยดีกว่า ไว้เจอกันเลยเจ้าไส้เดือนทะเล และตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห ทำไมเจ้าไส้เดือนทะเลมันตัวใหญ่จังวะเนี่ยทุกคน โอ้โห มันก็ตัวใหญ่เกิน มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเลือดมันเยอะจังวะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยกัน ทำการใช้ผลแมกมาสุดร้อนแรงผม ทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเล แต่ว่านะทุกคน มันก็จะสู้ยากนิดนึง และผมก็ได้ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเลือดเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ย มันโคตรเยอะเลยก็ว่าได้ทุกคน โอ้โห เลือดมันก็เยอะเกิน และหลังจากที่ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปสักพักนึง และในตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และในตอนนี้นะทุกคน เจ้าไส้เดือนทะเลมันก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันเลยดีกว่า ว่าอาดัมเนี่ยมันจะได้ของดีๆหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งที่ผมได้ก็คือ tier หนึ่ง โอ้โห ตีตัวแรกก็เกลือโคตรเกลือเลยก็ว่าได้ มาดูกันเลยดีกว่าว่าอาดัมจะได้อะไร แต่สิ่งที่อาดัมได้นะทุกคน อาดัมได้มาสองมณี และก็ผลเงา โอ้โห เกลือเกิน และหลังจากที่ผมทำการตีเจ้าทะเลเสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า และผมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยคนหนึ่งที่หน้าตาโคตรน่ารักเลยก็ว่าได้ และผมก็ไม่รอช้าทำการเข้าไปคุยกับแม่สาวน้อยคนนี้ แต่ดูเหมือนนะทุกคน ผมจะได้เจอกับเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายอีกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ดูเหมือนครั้งนี้ พวกเนี้ยมันจะใช้วิชาดาบ เฮ้ย มาเลย แต่ดูเหมือนเจ้าพวกนี้นะทุกคน มันก็ไม่มีฮาคิเหมือนเดิม โอ้โห ก็ไม่สามารถทำอะไรอาดัมได้อยู่แล้วแหละ แต่ระหว่างที่ผมกำลังจะทำการฟาร์มนะทุกคน และทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เขาใช้ผลฟีนิกซ์ อยู่ดีๆชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาก็ดันมาฆ่าผมอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้ผมจะได้ทำการฟาร์มดีๆป่ะเนี่ยทุกคน เฮ้ย มันก็เถื่อนเกินไปไหมเนี่ยโลกสอง โลกสองที่ว่าเถื่อนมันก็ยังไม่เถื่อนเท่ากับที่เธอทิ้งผมไปโดยไม่บอกลาผมสักคำ เฮ้ย อันนี้มันก็เถื่อนเกิน และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูเหมือนจะพวกนี้นะทุกคน มันก็ไม่สามารถชนะผลแมกมาผมได้อยู่แล้วแหละ เป็นยังไงล่ะ นี่แหละพลังของผลแมกมาสุดร้อนแรง และผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มแบบชิวๆไปเลยก็ว่าได้นะทุกคน โอ้โห ฟาร์มง่ายจริง และก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลย ผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก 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 จนตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสามร้อยสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่สิบเวลเท่านั้นนะทุกคน อาดัมมันก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มแล้วนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ทำไมผลแมกมาตื่นเนี่ยมันเท่จังวะทุกคน โอ้โห มันก็เท่เกิน ขี่ตัวอะไรวะนั่น อาดัมอยากได้ผลแมกมาตื่นจังทุกคน อยากจะได้ผลแมกมาตื่น และก็อยากจะได้หัวใจเธอมาด้วย และในตอนนี้นะทุกคน อาดัมมันก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ และในตอนนี้อาดัมมันก็เลเวล สองพันสามร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาดัมมันก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มซักที เออแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมโลกสองเนี่ยมันดูวุ่นวายจังวะทุกคนเฮ้ยวันนี้อาดัมมันจะได้ทำการฟาร์มดีๆปะเนี่ยหลังจากที่อาดัมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันดูวุ่นวายเกินไปอาดัมมันก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการย้ายเซิร์ฟกันเลยดีกว่าและในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนผมจะได้ทำการต่อสู้กับเจ้ามนุษย์งูเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนในเกมวันพีซเนี่ยมันมีมนุษย์งูด้วยเหรอวะทุกคนขอดูหน้าตาหน่อยดิโอ้โห เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ยทุกคนดูดิมีสร้อยงูด้วยโอ้โหมันก็เกินไปและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลแมกมาผมทำการต่อสู้กับเจ้ามนุษย์งูเลยแล้วกันแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนเจ้ามนุษย์งูมันก็ไม่สามารถทนพลังของผลแมกมาผมได้และผมก็สามารถชนะเจ้ามนุษย์งูได้แบบชิวๆไปเลยก็ว่าได้ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนและทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าหลายคนที่อยู่ดีๆก็ได้ทำการมาจู่โจมผมซะงั้นเอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนโอ้โห โลกสองเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยนะทุกคนว่ามันเถื่อนเกินเฮ้ยวันนี้ผมจะได้ทำการฟาร์มดีๆป่ะเนี่ยทุกคนและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลยผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยและเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนแต่ก็ดูเหมือนไอ้มนุษย์งูตัวนี้นะทุกคนมันก็ไม่สามารถทนพลังของผลแมกมาของอาดัมได้อยู่แล้วแหละเป็นยังไงล่ะเจอพลังของผลแมกมาของอาดัมและในตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด และเหลืออีกแค่เก้าเวลเท่านั้นอาดัมมันก็จะเลเวล สองพันสี่ร้อย แล้วนะทุกคนและหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังหน่อยอัพดาบรัวๆไปเลยงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับรักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ